สวัสดีค่ะเด็กๆในหน่วยที่ ยี่สิบห้า นะคะ ลูกเครื่องทุ่นแรง วันที่สอง เครื่องดูดฝุ่นมหัศจรรย์ค่ะ อ่าก่อนที่เราจะมารู้จักกับเครื่องดูดฝุ่นก่อนนะคะ ลูกเราต้องมารู้จักอ่าอันนี้คือ ไม้กวาดนะคะ ก่อนที่เราจะมีไม้เอ่อเครื่องดูดฝุ่นเราก็ต้องใช้ไม้กวาดก่อนนะคะ แต่ก่อนเราก็จะใช้ไม้กวาดนะคะ ลูกในการทำความสะอาดพื้นนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นไม้กวาดนะคะเขาเรียกไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ ลูกเอาไว้กวาดพื้นนะคะ เช่นพื้นถนนนะคะ สามารถกวาดได้ทั้งน้ำแล้วก็ใบไม้นะคะ ลูก จากนั้นนะคะ คนก็ได้คิดค้นนะคะ ลูก เครื่อง นี่เครื่องดูดฝุ่นนั่นเองค่ะลูก เครื่องดูดฝุ่นนะคะ ก็เป็นเครื่องที่อำนวยความสะดวกให้กับคนนะคะ ลูกเพื่อที่ คนจะได้ไม่เหนื่อยนะคะ ลูกเราก็ใช้แค่มือนะคะ ลูกลากไปลากมาเครื่องดูดฝุ่นก็จะดูดฝุ่นทุกซอกทุกมุมนะคะ ลูกภายในบ้านเราให้บ้านเราสะอาดค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องดูดฝุ่นเช่นเดียวกันค่ะลูกแต่อันนี้จะใช้ในรถนะคะ เพื่อความสะดวกนะคะ เราไม่สามารถอาจจะ ลากเครื่องดูดฝุ่นไปที่ไหนไม่ได้ใช่ไหมคะมีที่เสียบไฟนะคะลูกเราก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นภายในรถ จะมีที่เสียบเฉพาะของในรถนะคะ ลูกเพื่อ ใช้ในการดูดฝุ่นในรถนะคะ ได้ถนัดและสะดวกกว่านะคะ อ่านี่คืองานในหนังสือนะคะ ลูกก็บอกว่าให้เด็กๆเขียนคำสระโอ ลงในช่องสี่เหลี่ยมไม่ถูกต้องแล้วตอบคำถามคุณครูจากภาพที่เห็นว่าเมื่อห้องเกิดความสกปรกจะต้องใช้อุปกรณ์ใดในการทำความสะอาดและขีดกากบาททับภาพอุปกรณ์ที่ ที่นะคะ ต้องต้องใช้นะคะ อ่าเด็กๆก็ลองดูก่อนนะคะ ลูกก็คือมีภาพอยู่สามภาพนะคะ ลูกมีเครื่องดูดฝุ่น เครื่องซักผ้า แล้วก็กรรไกรตัดกิ่งนะคะ ลูก เด็กๆก็ลองดูซิว่าถ้าห้องอ่ะสกปรกอ่ะเด็กๆจะใช้อะไรในการทำความสะอาด อ่าก็คือเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองใช่ไหมคะ เด็กก็กากบาททับเครื่องดูดฝุ่นเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะนำคำนะคะที่อยู่ตรงภาพนะคะ ไปเติมลงในช่องด้านล่างให้ถูกต้องอ่ะเด็กๆดูคำแรกเลย ตรงจอโทรทัศน์นะคะ ลูกตัวอะไรเอ่ยสีขาวๆมีเขาด้วยเห็นไหมอ่าตรงคอควายใช่ไหมลูก อ่ะเด็กๆชี้และอ่านตามพ่อนะคะ คอควายสระโอ คอโอโค อีกครั้งนะคะ คอควายสระโอ คอโอโค อ่าเด็กๆก็เอาคำว่าคอโอโคไปเติมตรงโค เห็นรูปโคข้างล่างไหมคะอ่าเด็กๆก็เติมเลยนะคะสระโออยู่ช่องข้างหน้าและคอควายตาม นะคะอยู่ช่องด้านหลังนั่นเองนะคะ อ่าต่อไป คำที่สองตรงคุณแม่เห็นไหมคะ คุณแม่ทำท่าอะไรคะ อ่า โมโหนั่นเองอ่าเด็กๆชี้นะคะตรงมอม้าแล้วอ่านตามข้อนะคะมอโอโม หอโอโห โมโห มอโอโม หอโอโห โมโหอ่าเด็กก็เอาคำว่าโมโหนะคะมาเติมตรงคุณแม่ด้านล่างได้เลยนะคะลูก อ่าคำต่อไป ตรงโบรูปโบสีชมพูเห็นไหมคะ อ่าเด็กๆพูดตามข้อนะคะบอใบไม้สระโอ บอโอโบ บอใบไม้สระโอ บอโอโบ ก็เอารูปคำว่าโบนะคะไปเติมตรงรูปโบได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะลูกคำสุดท้ายตรงซอโซ่เด็กๆอ่านตามข้อนะคะ ซอโอโซ ไม้เอกโซ่ ซอโอโซ ไม้เอกโซ่อ่าเด็กๆก็เอาคำว่าโซ่ไปเติมตรงรูปโซ่ได้เลยนะคะ อ่าหน้าต่อไปลูกนะคะหน้านี้เขาบอกว่า ให้เด็กๆนะคะขีดกากบาททับ ตัวเลือกของภาพเครื่องดูดฝุ่นที่ต่างจากผู้อื่นนะคะเด็กก็ลองดูว่าในข้อที่หนึ่งเครื่องดูดฝุ่นสีน้ำเงินนะคะภาพ A B และ C แล้วก็ D นะคะภาพไหนลูกที่ไม่เหมือนเพื่อนนะคะให้เด็กกากบาทภาพนั้นนะคะอ่าอย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนาะภาพ C ใช่ไหมคะที่ไม่เหมือนเพื่อนนะคะเพราะว่าไม่มีล้อใช่ไหมคะเด็กๆก็กากบาททับภาพ C ได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่สองเด็กๆก็ลองดูนะคะในข้อสีชมพูสีฟ้าแล้วก็สีแดงเด็กๆลองดูนะคะภาพไหนที่ไม่เหมือนเพื่อนเด็กๆก็กากบาททับได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะลูก หน้าต่อไปเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะลูกเลือกตัวอักษร A A B B C K D D E A F G J H H เติมลงในวงกลมนะคะที่เป็นชิ้นส่วนอุปกรณ์ของเครื่องดูดฝุ่นนะคะลูกลงในผังแบบ ฟองนะคะเด็กๆก็ลองเลือกนะคะว่าภาพไหนที่เป็นเครื่องเอ่อเป็น อุปกรณ์นะคะของเครื่องดูดฝุ่นที่อยู่ตรงกลางบ้างนะคะก็เด็กก็เอา ตัวอักษรภาษาอังกฤษไปเติมนะคะลูก ต่อไปเป็นใบงานนะคะลูกใบงานใบนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนภาษาอังกฤษ A A B B C K D D และ E A ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วโยงเส้นจับคู่เครื่องดูดฝุ่นให้สัมพันธ์กันนะคะอ่ะเด็กๆก็เขียนเลยนะคะ ลูกตัว A เห็นไหมคะ A A เด็กๆก็เอาไปเติมนะคะ เติม A A พิมพ์ใหญ่นะคะ ให้เหมือนกับข้างหน้า B B ก็เหมือนข้างหน้า เติมให้ครบให้หมดทุกช่องทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ และเด็กๆก็จับคู่นะคะคำภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่โยงไปหาพิมพ์เล็กนะคะ ให้ครบคู่นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆเขียนชื่อและนามสกุล ชั้นอนุบาลสองทับอะไรนะคะ เขียนมาให้ครบนะคะ อ่าวันนี้ครูอ้อก็ขอให้เด็กตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะครูอ้อไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ